Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den 8. April 2021. 8. April 2021. 8. April 2021 เห็นวันที่ปุ๊บเราพูดได้ปั๊บว่า 8. April 2021. 8. April 2021. 8. April 2021. ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการฝึกภาษา norsk ไปทุกๆวันนะคะ ฝึกวันละนิด วันละนิด วันละหน่อย ฝึกใช้ ฝึกใช้ แล้วก็ฝึกใช้นะคะ ทบทวน ทบทวน ฝึกใช้ ฝึกใช้ จะได้ยินเสียงตัวเอง จะได้เข้าใจนะคะ ถ้าสงสัยว่าตัวเองออกเสียงถูกไหม ก็อย่าลืมถามคนใกล้ตัวนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้มีความสุขกับวันนี้ค่ะ